น้ำตกสะปันที่น่าน แทนก็อยู่ที่จังหวัดน่านนะคะ ก่อนอื่นที่จะไปดูคลิปนี้ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ตอนนี้แทนก็เข้ามาเช็คอินที่น่านแล้ว ซึ่งเป็นครั้งแรกกับการมาเที่ยวน่าน เดี๋ยวไปดูว่าแทนจะไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะคะ
Okay, let's go.
ก่อนหน้านี้ที่จะเข้ามาเช็คอินเนี่ยเราลงเครื่องที่สนามบินน่านนะคะ แพ็กเกจที่แทนซื้อมาก็เป็นของโรงแรม Arch 39 นะคะ จะรวมกับ รถรับส่งสนามบิน แล้วก็แวะระหว่างทางได้ประมาณ 2 ที่นะคะ ซึ่งแทนก็มีไปแวะที่ถนนหมายเลข 3 แบบไปถ่ายรูปนะคะ ก็คือคนหนาแน่นมาก เขาบอกว่าคือถ้าเทศกาลก็หนาแน่นกว่านี้ แต่นี่ก็คือว่าเรียกว่าแน่นแล้ว ก็พยายามหลบคนถ่ายรูปก็ได้ภาพสวยๆมานะคะ แล้วก็มีทางโค้งอีกอันนึงที่แบบสวยกว่าหมายเลข 3 อีกแต่ไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่ อันนี้โค้งพับผ้าหรืออะไรสักอย่างเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูคือแบบสวยมากวิวดีมาก ได้ไปคาเฟ่ชื่อว่าหยุดเวลาคาเฟ่นะคะ ก็อยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านสะปันสวยมากทุกคนแบบเครื่องดื่มไม่ถึง100เนาะแต่วิวหู วิวดีมากคือมองไปเห็นภูเขาที่แบบว่าคือมันมีหลายสีเนาะแล้วก็สลับซับซ้อนกันว่าบรรยากาศดีมากๆแล้วไปทานข้าวที่ แคมป์กิ่วม่วง อันนี้เป็นของเชฟเฟิร์สเป็นเชฟ MasterChef Thailand ก็สั่งเป็นแบบเซตอาหาร มีเซตกาแฟ เครื่องดื่ม แล้วก็มีมื้ออาหาร มีขนมนิดๆหน่อยๆนะคะ ข้างหลังแทนนี้เป็นวิวจากหน้าห้องพักนะคะ เขาก็จะมีแบบเป็นเต็นท์เล็กๆด้วย คือถ้าเราอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศมานอนเต็นท์น่ะ ก็จะมีเต็นท์เล็กๆให้นอนข้างหน้าดู ก็เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวแทนจะเป็นแบบมินิรีวิวให้ดูเนาะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศห้องนะคะ ทานข้าวเสร็จนะคะ วันนี้เรามีโปรแกรมไปเที่ยวน้ำตกที่สปันค่ะ ก็เดินขึ้นไปแบบนี้เลยค่ะ ทางเขาก็จะมีบันไดเนาะ แต่ว่าไม่ได้ชันมากนะคะ ก็บันไดเป็นทางยาวขึ้นมาแบบนี้ ประมาณ 2 กิโลนิดๆนะคะ ออกกำลังเบาๆ
เป็นการ ขึ้นเขาทั้งปลายปีทั้งต้นปีเลย <laughs> ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว <laughs> ถึงแล้วน้ำตกชั้นที่3 สวยมาก เย้ ข้างหลังของแทนนะคะ แทนขึ้นมาถึงชั้น 3 ของน้ำตกสปัน มาถึงแล้ว คือจริงๆมันก็ไม่ได้ไกลมากเหมือนน้ำตกที่อื่นเนาะ เขาบอกว่าเดินประมาณ 2 กิโล ก็มีทางแบบทางเดินสะดวกค่ะ ขึ้นบันไดมีทางลาดนิดหน่อย แต่ก็เล่นเอาขาสั่นเล็กๆ คือเหมือนไม่ค่อยได้เดินขึ้นเขาแล้วไม่ได้ออกกำลังกายบ่อยๆ ถ้าคนออกกำลังกายก็อาจจะไม่ค่อยแบบเหนื่อยมากเท่าไหร่ แต่เย็นมากค่ะ แล้วก็อากาศดีมากๆนะคะ คือแบบ มันเย็นแบบฉ่ำ เย็นชื่นใจว่างั้นเถอะ ถึงแม้ว่าช่วงแบบตอนกลางวันน่านจะมีแดดค่อนข้างแรงนะ แต่ว่าเวลาเข้ามาในน้ำตกแล้วเย็นสบายมากเลยอะ ไม่ได้เห็นธรรมชาติแบบ ใกล้ๆนานแล้ว เพราะว่าเราแบบอยู่บ้านกันโควิด ตอนนี้ไม่มีคนเลยนะคะ ข้างหลังแทนอันนี้แฟนถ่ายรูปอยู่เนาะ ไม่มีคนเลย แล้วก็ เดินกันมาแบบสบายสบาย
มาต่อกันที่คาเฟ่พอกรุบกริบนะคะ ก็เราไปที่หลงเขาคาเฟ่กันนะคะ ซึ่งที่นี่ก็จะแบบบรรยากาศดีมากๆ เราสั่งเป็นเบอร์รี่นิวยอร์กชีสเค้กนะคะ แล้วก็เป็นชาเขียว คือท่ามกลางบรรยากาศแบบว่ามีลำธารไหลเอื่อยๆเล็กๆนะคะ วิวดีมากๆเลยเหมาะกับการแบบมานั่งชิลๆ และอีกที่ที่ไม่แวะไม่ได้ก็คือกาแฟบ้านไทลื้อนะคะ จะบอกว่าเป็นที่ที่ทุกคนจะต้องแวะเมื่อมาที่น่านนะคะ นอกจากเขาจะมีกาแฟแล้วเนี่ย บรรยากาศก็น่ารักมากๆนะคะ ตรงที่เป็นสะพานไม้นะคะ รวมถึงด้านล่างที่จะเป็นสวนดอกไม้ให้เราถ่ายรูป แล้วก็โซนที่เขาเรียงรายกับผ้าฝ้ายสีหลากสีนะคะ ตรงนี้ก็ถ่ายรูปได้น่ารักมากๆเลยค่ะ แนะนำว่าสายถ่ายรูปนะคะ จะต้องชอบมากเลย แทนแนะนำว่าถ้าอยากจะมาชมแบบแสงสวยๆนะคะ ให้มาช่วงประมาณ 4 โมงถึง 5 โมงเย็นเลยค่ะ จบทริปไปอีกวันแล้วนะคะ แทนก็มาต่อที่ที่พักในเมืองนะคะ ที่ริชมอนด์น่านนะคะ ก็เป็นโรงแรมเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ ก็พักที่นี่ในเมืองแทนก็สามารถเที่ยวในเมืองได้แบบสบายใจเลยค่ะ ตอนนี้แทนก็ไปตามหาร้านต้มเลือดหมูนะคะ ในตำนานเป็นร้านต้มเลือดหมูเก่าแก่ที่อยู่ที่น่านนะคะ ชื่อว่าร้านเลิศรสค่ะ มาถึงแล้วนะคะ ร้านเลิศรสนะคะ นี่เลย ขายต้มเลือดหมูโจ๊ก แล้วก็มีก๋วยจั๊บด้วยนะคะ วันนี้แทนก็ได้ลองแบบหลายเมนูเลย จะบอกว่ารสชาติดีแบบเลิศรสจริงๆนะคะ ก๋วยจั๊บเส้นใหญ่นะคะ หนาแบบนี้เลย รสชาติกลมกล่อมมากๆ แวะตลาดนะคะ ซื้อสตรอเบอรี่สักหน่อยนะคะ สตรอเบอรี่ที่นี่แบบว่าสดๆ กำลังเพิ่งมาเลย เราก็ต้องแวะนิดนึงเนาะ
ตอนนี้แทนอยู่ที่วัดภูมินทร์นะคะ ก็เข้าไปกราบไหว้พระด้านในแล้ว แล้วก็ไปถ่ายรูปกับจิตรกรรมฝาผนังปู่มารย่ามารกระซิบรักบรรลือโลก ตอนนี้อยู่ใต้ท้องพญานาค เราลอดใต้ท้องพญานาคแล้ว ขอให้เฮงเฮงรวยรวยปังปังตลอดปี 65 เลย เปลี่ยนชุดอีกแล้วจ้า วันนี้ชุดที่3แล้ว
เออ
จะไปกินข้าวเย็นนะคะ
โหลดกระเป๋าได้20 โล อันนี้รอบเกือบ80อ่ะ
ทำไม เวอร์
เสื้อผ้าล้วน
ไม่ถึง ไม่ถึง
เปลี่ยนชุดวันละ4 ชุด
ไม่ถึง
ในชุดนอนคืนละ2 ชุดอ่ะ
โอ้ย <laughs> นิสัยไม่ดี เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวเย็นนะคะ อามเลือกร้านไว้ให้เป็นร้านอาหารริมน้ำ ชื่อร้านอะไร
ชื่อร้าน <laughs> จำไม่ได้
ชื่อร้านอะไรไม่รู้แต่ว่า
เดี๋ยวนะเอาหายไปละ
กำลังเดินตาม navigator อยู่
จำได้
จากที่พักประมาณ 9 นาทีนะคะ
ครัวเช็คอินริมน่าน
อ๋อ เช็คอินริมน่านเดี๋ยวไปหาอะไรอร่อยๆทานกันจ้ะ
ใช่ เขาบอกว่า เป็นร้านอาหารที่อยู่ริมน้ำ บรรยากาศน่าจะดีแหละแล้วก็ อร่อยราคาถูกไม่แพงมาก
อ๋อเหรอ
อะไรอย่างนี้
โอเค
คุณภาพจะได้
โอเค ไปดูกันจ้า
อืม
มาแล้วจ้า เมนูแรก ไก่ทอดซอสมะแขว่น มะแขว่นเขาบอกว่าเป็นเครื่องเทศ ของที่น่านนะคะ
เป็นสมุนไพร
เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งที่เขาเอามาทำเป็นซอส ราดกับตัวไก่ทอด น่าทานมีน้ำจิ้มมาให้ด้วย อันนี้เมนูที่ 2นะคะ
99 บาท
กุ้งทอดซอสมะขาม อันนี้เป็นจุ้ง น้องจุ้งแช่น้ำปลา นี่คือต้มยำน้ำข้นปลาคังนะคะ ตักให้แม่หน่อย โอ้โห อืม
อร่อยไหม เนาะ
อืมเข้มข้นมากเลย
แต่ว่ามันแบบเข้มข้นมากแล้วก็
อืม
รสชาติโคตรดีอ่ะ
นะ
อืมอร่อยมาก
ต้มยำจริง
คือเขาทำได้ถึงอ่ะเผ็ด
อืม
เปรี้ยว
ใช่ใช่
นะแล้วก็มีความต้มยำแบบ
อร่อย อร่อย
สุดอ่ะ
อืม
อันนี้ไม่โม้นะ ไม่โม้นะเห็นแบบมันเป็นบรรยากาศแบบนี้ครับ
อืมอืม
เป็นบรรยากาศริมน้ำแบบเนี้ยอย่างนี้เลย อันนี้แม่น้ำน่านนะครับ อย่างนี้เลยแล้วก็ร้านค้าก็จะมีทั้งหมด อยู่ประมาณ1-2ร้านอันนี้ร้านเราคือร้านครัวเช็คอินริมน่านนะ คือร้านแรกเลย นะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นโต๊ะสีเขียว ผ้าคลุมสีเขียว ร้านนี้อร่อยครับ มาตามรีวิวเลย
อืม
และอร่อยจริง อาหารราคาถูกมาก
ถูกต้องอืม
เออ เห็นราคาแล้วแบบถูกถูกจริง
อืม
โอเค แล้วก็ได้เยอะมาก
ไก่ทอดอร่อยมาก
อันเนี้ยยังไม่ได้ชิมนะ อันเนี้ย เป็นห่อหมกทะเล อยู่ในมะพร้าวนะครับเดี๋ยวมาลองดู
อืม
วันนี้กินไม่หยุดเลยครับตอนนี้
อร่อยอ่ะ ไก่ทอดซอสมะแขวน
อืม ไก่ทอดซอสมะแขวนอร่อยไหม
อืม อืม
อร่อยนะ อืม
I like the bed to myself. Nobody stealing covers. I like to drink to myself. So I'ma have another no. I don't need a hand.
วันนี้เราอยู่ในเมืองน่านวันที่2แล้วนะคะ อันนี้เราเช่ามอเตอร์ไซค์มา แล้วก็เดี๋ยวจะ hopping วัด <laughs> เป็น Tan Hopping วัดคือ มาเที่ยววัดต่างๆนะคะ เมื่อกี้เราไป วัดแรกๆไปคือวัดพระธาตุแช่แห้ง แต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปเพราะว่าติดมีขบวนเสด็จ เราก็เลยไปที่วัดพระธาตุเขาน้อยกันก่อน แล้วตอนเนี้ยมาถึงที่วัดศรีพันต้น สวยมากเลย เป็นวัดที่สีทองทั้งหมดเลย เดี๋ยวเข้าไปสักการะข้างในกันนะคะ มาแวะคาเฟ่ที่เฮือนหังต่อนะคะ ในส่วนของตัวเมืองน่านนะคะ ถ้าใครที่มาในช่วงของคืนวันศุกร์วันเสาร์เราก็สามารถมาเดินเล่นถนนคนเดินน่านได้นะคะ ซึ่งเขาก็จะมีลานคนเมืองที่สามารถนั่งปูเสื่อแล้วก็มีเป็นขันโตกแบบนี้นะคะ ก็คือเราก็ไปซื้อของกินที่ตลาดนัดนะคะ แล้วก็เอามานั่งทานแบบนี้ได้เลย ก็อิ่มจากขันโตกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้เวลาปิกบ้านกันแล้วค่ะ ก็แทนต้องกลับกรุงเทพแล้วนะคะสำหรับทริปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ Tan Hopping ด้วยนะคะ และทริปหน้าเนี่ยแทนจะไปเที่ยวไหนฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ